ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับที่ติดตามอยู่นะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้อัปเดตเกี่ยวกับ พวกคริปโตเคอเรนซีนะครับ ตอนนี้ผมก็ใช้โน้ตบุ๊กของผมเนาะ ก็กลับมาจากการ กลับบ้านนะครับ ต่างจังหวัดช่วงสงกรานต์นะครับ กลับมาก็ถูกกักตัว 14 วันครับ ก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรก็ ใช้โน้ตบุ๊กตัวเองขุดคริปโตเคอเรนซีครับ ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่า ตอนเนี้ยวันที่ 17 เนาะ ก็ 17 14 วันก็ประมาณสิ้นเดือนพอดีนะครับ เรามาดูกันว่าเราขุดด้วย NiceHash เนี่ย แล็ปท็อปนะครับ ASUS ของผมเป็นตัว SCAR 15 นะครับ ก็ใช้การ์ดจอ RTX 3080 นะครับ ตัว 130 วัตต์นะครับ มันจะได้สักเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตอนนี้ก็ กำลังขุดอยู่นะครับ พัดลมตัวหนึ่งเนาะ อย่างนี้เลยครับ ไม่มีแอร์นะครับ ก็ตามสบายๆ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 200 ณ ปัจจุบันนี้นะครับ ดูที่ราคาเหรียญอยู่ที่ ประมาณเกือบ 2 ล้านนะครับ BTC นะครับ ตอนนี้มันได้อยู่มา 235 เนาะ นิ่งๆมาสักพักแล้ว อุณหภูมิก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ห้องไม่แอร์นะครับ ปรับก็ตามนี้เลยเนาะ ASUS มันล็อกไฟไม่ได้นะครับ โน้ตบุ๊กล็อกไฟไม่ได้นะครับผม ก็ได้เท่าที่จำเป็น แรงขุดก็จะอยู่ประมาณสัก ตีไปกลมๆก็ประมาณ 64 นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็เพิ่งเริ่มขุดเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า อีก 14 วันเนี่ยมันจะเป็นยังไง โอเค ครับก็ หลังจากที่ขุดมาได้ประมาณ 4 วันแล้วนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ประมาณ 11 โมงนะครับ ก็มันเริ่ม ตัดรอบไปแล้วเนาะ ก็ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะมาดูนะครับว่า 4 วันผ่านมาได้เงินกี่บาทแล้วนะครับ นี่เหลืออีก 10 วันเนาะ นี่เพิ่ง 4 วัน โอเคเดี๋ยวผมมาให้ดู ครับ ตอนนี้ก็ ผมกำลังจะพักเครื่องแล้วนะครับ ก็กะจะพักประมาณตอนนี้ 11 โมงนะครับ ของวันที่ 21 เนาะ ก็มาเริ่มขุดตั้งแต่วันที่ 17 17 18 19 20 21 ประมาณ 4-5 วันนะครับ ก็ ขุดถึง 11 โมงนะครับ แล้วก็จะเริ่มขุดตั้งแต่ทุ่มหนึ่งถึง 11 โมง แล้วก็ตั้งแต่ 11 โมงถึง 1 ทุ่มก็จะพักนะครับ ก็ตอนนี้ ได้อยู่ประมาณ 217 บาทต่อวันครับ เดี๋ยวเรามาดูยอดเงินกันว่าผมตอนนี้มันได้เท่าไหร่เนาะ ก็ใช้โปรแกรม NiceHash เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ 4-5 วันแล้วนะครับ ตอนนี้ได้เงินอยู่ ให้ดูที่ค่าเหรียญแล้วกันนะครับ ประมาณ 51,095 ซาโตชิครับ หรือจะตีเงินไทยณปัจจุบันตอนนี้ก็ 892 บาท ตอนนี้ 1 BTC อยู่ที่ 1,700,000 กว่าบาทนะครับ ตามค่าเงินของ NiceHash นะครับ โอเค ก็ตามที่เห็นนะครับ ก็ประมาณ 900 ตีไปเนาะ ประมาณ 5 วัน 5 วัน 900 นะครับ ไม่ได้ขุดทั้งวันนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกครับ 1 ทุ่มถึง 11 โมงนะครับ แล้วก็ ตั้งแต่ 11 โมงถึง 1 ทุ่มผมก็จะเล่นเกมดูหนังอะไร ก็ทำงานอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวอีก 10 วันมันจะได้เท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะรู้กันนะครับ โอเค 10 วันเจอกัน ครับ ก็ จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ 14 วันครับ วันนี้ผมมาทำการอัดวิดีโอที่ผมใช้โน้ตบุ๊กตัวนี้เนาะ จาก ASUS Strix Scar 15 เนี่ยนะ มา ขุดนะครับ ได้เงินเท่าไหร่นะครับ ต้องบอกว่า 14 วันเนี่ยก็ได้ประมาณนี้นะครับ 1,196 บาท ณ ปัจจุบันนะครับ 14 วันนี้ไม่ได้ขุดเต็มวัน 24 ชั่วโมงครับ ก็ขุดประมาณสัก 14 ชั่วโมงถึง 18 ชั่วโมงนะครับ แล้วแต่วันเวลานะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แต่เวลาณตอนนั้นที่ผมหนอเนี่ยมันได้ประมาณกับ 2,000 นะ แต่ตอนนี้เหรียญมันค่อนข้างร่วงลงมานะครับ ตอนนี้1 Bitcoin เนี่ยอยู่ที่แค่ 1,100,000 บาท นะครับ ก็มีผลตั้งแต่อีลอน มัสก์ เข้ามาปั่นป่วน แล้วก็ราคามันก็ขึ้นขึ้นลงลงครับ แต่ตอนนี้ลงแบบ หายไปประมาณสัก 40-50% เลยนะครับ ก็อนาคตไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ก็แล้วแต่คุณไปคาดคะเนกันเอง ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน แค่ทดลองขุดดู จุดเด่นเลยก็คือ คุ้มค่าไฟไหมเนี่ย ผมว่าเหรียญราคาเนี้ย กับค่าไฟปัจจุบันเนี่ย ต้องบอกเลยว่า มันก็คุ้มอะครับ แต่ว่ามันได้น้อยเกินไปที่จะเอาโน้ตบุ๊กตัวหนึ่งมาขุดอย่างเงี้ย ผมว่ามันไม่โอเคอะคือคุณเอาเวลาที่เหลือเอาไปทำอย่างอื่นดีกว่านะ หรือว่าจะเอาไปทำอะไรที่มันแบบ สนุกสนานหรือว่าดูหนังฟังเพลงอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ผมว่าเอามาขุด กับหักค่าไฟแล้ว 200-300 ได้ 700-800 เหมือนเยอะนะ แต่ว่า มันก็ต้องเสียกับค่าเสื่อมของโน้ตบุ๊กของคุณไปนะครับ ถ้าตอนนั้น1 Bitcoin เกิน1.5 ล้านขึ้นไปเนี่ย ผมว่ามันโอเคอยู่ ถือว่าได้ค่าขนมเลยแหละ ก็ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ จบเรียบร้อย ถ้ายังไง มีอะไรอัปเดตอีกเดี๋ยวผมจะมาลองขุดต่อนะครับ โอเค ยังไงก็ สวัสดีครับ